สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกเทคโนโลยี นั่นก็คือ Alphabet หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อ Google ครับ ตอนนี้ Alphabet กำลังอยู่ในจุดที่สำคัญมากในประวัติศาสตร์ของบริษัทเลยก็ว่าได้ครับกำลังเผชิญหน้ากับศึกสองด้านพร้อมๆกัน ซึ่งเดิมพันครั้งนี้สูงมากจริงๆ เรามาดูกันครับว่าสถานการณ์ของพวกเขาเป็นยังไง
เปิดมาด้วยคำพูดของคุณซุนดาพิชัย CEO ของบริษัทกันเลยครับ ที่บอกว่าความเสี่ยงของการลงทุนน้อยเกินไปนั้น น่ากลัวกว่าการลงทุนมากเกินไปเสียอีกคำพูดนี้สะท้อนภาพสงคราม AI ที่กำลังดุเดือดได้เป็นอย่างดีเลยครับ และมันก็เหมือนเป็นการประกาศวิสัยทัศน์ของเขาเลยว่า พร้อมจะทุ่มเงินลงทุนมหาศาลเพื่อครองความเป็นผู้นำให้ได้ เพราะ AI คืออนาคต ใครที่เป็นผู้นำด้านนี้ได้ ก็เหมือนกลุ่มอนาคตของโลกเทคโนโลยีไว้ในมือนั่นเองครับ
นี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์ Alphabet ในวันนี้เลย มันคือการต่อสู้กันระหว่างสองขั้วที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ในด้านหนึ่งนะครับ ปัจจัยพื้นฐานของบริษัทเนี่ยแข็งแกร่งมาก ทั้งการเติบโตที่มาจาก AI ธุรกิจคลาวด์ที่กำลังพุ่งแรง แล้วก็รายได้ที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ๆตลอด แต่ในขณะเดียวกัน บริษัทก็ต้องเจอกับมรสุมลูกใหญ่ ทั้งคดีความเรื่องการผูกขาดตลาด แล้วก็การแข่งขันที่บอกได้เลยว่ารุนแรงในทุกสนามรบ นี่คือแกนหลักของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ครับ
เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ฝั่งเกมรุกกันก่อนเลย มาดูกันว่าเครื่องจักรทำเงินของ Alphabet เนี่ย มีหน้าตาเป็นยังไงแล้วมาจากไหนกันบ้าง โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ในไตรมาส 3 ปี 2025 ที่ผ่านมา Alphabet ทำรายได้ไปกว่า 102.3 พันล้านดอลลาร์ในไตรมาสเดียวนะครับ นี่คือสถิติสูงสุดใหม่เลย แล้วเงินมหาศาลขนาดนี้มาจากไหนบ้าง แน่นอนว่าพระเอกหลักก็ยังคงเป็น Google Search ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ตามมาด้วย Google Cloud ที่กำลังโตเร็วแบบก้าวกระโดด แล้วก็มีธุรกิจ Subscription อย่าง YouTube Premium หรือ Google One รวมถึงโฆษณาบน YouTube ด้วยครับ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ คืออัตราการเติบโต แม้ว่าธุรกิจจะใหญ่มากอยู่แล้ว แต่เครื่องจักรทำเงินหลักๆเนี่ยยังโตได้แข็งแกร่งมาก ทั้ง Search ทั้ง YouTube Ads โตขึ้น 15%ส่วนพวก Subscription และอุปกรณ์ต่างๆ ก็โตแรงถึง 21%เลยทีเดียว การเติบโตระดับเลข 2 หลักในธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยครับ มันแสดงให้เห็นว่าธุรกิจหลักของเขายังแข็งแรง และเป็นเครื่องปั๊มเงินสดที่ทรงพลังอย่างต่อเนื่องจริง ๆ หลายคนอาจจะกังวลใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วพวก AI Search Engine ใหม่ๆ จะมาแย่งตลาดไปหรือเปล่า แต่ Google เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ เขาปรับตัวเร็วมากด้วยการใส่ฟีเจอร์ AI Overviews เข้าไปในหน้าค้นหาเลย ซึ่งมันไม่แค่ช่วยป้องกันฐานลูกค้าของตัวเองไว้ได้เท่านั้นนะครับ แต่ยังทำให้ผู้ใช้งานพอใจมากขึ้นด้วยซ้ำไป และนี่ครับ พระเอกคนใหม่ของ Alphabet Google Cloud ที่ตอนนี้กลายเป็นหัวหอกการเติบโตหลักไปแล้วอย่างแท้จริง ดูสิครับ ไตรมาสล่าสุดรายได้พุ่งขึ้นถึง 34%แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือความสามารถในการทำกำไรครับ อัตรากำไรจากการดำเนินงานดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลย และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ Backlog หรือยอดขายที่รอรับรู้รายได้ในอนาคต ก็เพิ่มขึ้นถึง 46%จากไตรมาสก่อนหน้า นี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากครับว่า การลงทุนมหาศาลในธุรกิจคลาวด์และ AI กำลังเริ่มให้ดอกผลแล้ว แล้วตัวเลข 155 พันล้านดอลลาร์ที่เห็นอยู่นี่ ก็คือมูลค่าของ Backlog ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปตะกี้นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่า นี่คือยอดขายที่การันตีแล้วว่าจะได้รับในอนาคต จากการเซ็นสัญญาระยะยาวกับลูกค้าองค์กรต่างๆ มันเหมือนมีเงินสดกองรออยู่ในคลังเลย ซึ่งมันสร้างความมั่นคงและทำให้เรามองเห็นการเติบโตในระยะยาวได้ชัดเจนมาก เป็นตัวเลขที่ทรงพลังจริง ๆ ครับ โอเคครับ พอเห็นภาพฝั่งเกมรุกที่แข็งแกร่งแล้ว เนี่ย ทีนี้เราลองมาพลิกอีกด้านหนึ่งดูบ้าง มาดูฝั่งเกมรับกัน ว่า Alphabet ต้องเจอกับความเสี่ยงและความกดดันอะไรบ้างในสงครามรอบด้านนี้ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งเลยก็คือ คดีความกับกระทรวงยุติธรรมสหรัฐ หรือ DOJ ครับ ศาลได้ออกมาตรการสำคัญเพื่อลดการผูกขาดของ Google Search พูดง่ายๆก็คือศาลสั่งให้ Google ต้องเปิดบ้านตัวเองแบ่งปันข้อมูลบางส่วนให้กับคู่แข่ง และที่สำคัญเลยคือ ห้ามไปทำสัญญาผูกขาด เพื่อให้ตัวเองเป็น Search Engine เริ่มต้นบนอุปกรณ์ต่างๆ อย่างที่เคยจ่ายเงินก้อนโตให้ Apple อีกต่อไป
แล้วเรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ยังมีอีกคดีหนึ่งจาก DOJ เหมือนกัน คราวนี้เล็งไปที่ธุรกิจเทคโนโลยีโฆษณา หรือ AdTech ซึ่งเป็นระบบหลังบ้านของการซื้อขายโฆษณาออนไลน์ทั้งหมด ความเสี่ยงในคดีนี้เนี่ยหนักกว่าเดิมอีกครับ เพราะอาจจะถึงขั้นโดนสั่งให้แยกบริษัทกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง ก็จะกระทบกับโครงสร้างของบริษัทและมูลค่าหุ้นอย่างแน่นอนครับ
ทีนี้มาดูสนามรบแรกกันบ้าง ตลาดโฆษณาดิจิทัล ถึง Google จะยังเป็นเบอร์หนึ่ง แต่ก็มีคู่แข่งที่น่ากลัวอย่าง Meta และที่ต้องจับตาดูให้ดีเลยคือ Amazon ครับ การที่ Amazon เติบโตเร็วที่สุด ถือเป็นความเสี่ยงโดยตรงเลย เพราะอะไร เพราะ Amazon เขามีข้อมูลการซื้อของจริง ๆ ของเราทุกคนอยู่ในมือ ซึ่งเป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับการยิงโฆษณา สนามรบนี้ Google ประมาทไม่ได้เลยแม้แต่น้อย
จากสนามรบโฆษณา มาดูสนามรบที่ 2 Cloud Infrastructure ครับ ตรงนี้ก็เป็นศึกสามก๊กเหมือนกัน มี AWS ของ Amazon เป็นผู้นำ ตามมาด้วย Azure ของ Microsoft ส่วน Google Cloud อยู่อันดับ 3 ครับ ถึงแม้ตอนนี้จะอยู่อันดับ 3 แต่การที่บริษัททุ่มเงินมหาศาลไปกับ AI และโครงสร้างพื้นฐาน ก็เพื่อที่จะสร้างความแตกต่าง และชิงส่วนแบ่งตลาดมาจาก 2 เจ้าใหญ่ให้ได้ในระยะยาว ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ
พอต้องทำสงครามหลายด้านแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกระสุนหรือเสบียงใช่ไหมครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าคลังอาวุธทางการเงินของ Alphabet เนี่ยมันแข็งแกร่งขนาดไหนแล้วตัวเลขต่างๆกำลังบอกอะไรเราบ้าง เริ่มที่ตัวเลขแรก 103.3 พันล้านดอลลาร์ นี่ไม่ใช่แค่สถิตินะครับ แต่มันคือเครื่องยืนยันเลยว่าธุรกิจหลักของ Alphabet ยังแข็งแกร่ง และเป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดชั้นยอด ซึ่งเป็นเงินทุนสำคัญที่ทำให้บริษัท สามารถเอาไปสู้ในสงคราม AI ได้อย่างเต็มที่ ตามมาติดๆ ด้วยการเติบโต 34%ของ Google Cloud ซึ่งสำคัญมากครับ เพราะมันบอกเราว่าบริษัทไม่ได้มีขาเดียวอีกต่อไปแล้ว แต่กำลังมีเสาหลักต้นใหม่ที่แข็งแกร่งและโตเร็วขึ้นมา ช่วยค้ำจุนอนาคตของบริษัทไว้ นี่คือการกระจายความเสี่ยงที่ชาญฉลาดมากครับ และเงินลงทุนกว่า 90,000 ล้านดอลลาร์นี้ ตัวเลขระดับนี้มีไม่กี่บริษัทในโลกที่ทำได้นะครับ นี่คือหนึ่งในความได้เปรียบในการแข่งขัน หรือ moat ที่แข็งแกร่งมากของ Alphabet เลย คือการมีเงินทุนมหาศาลเพื่อทุ่มลงทุนในเทคโนโลยีแห่งอนาคต แซงหน้าคู่แข่งรายเล็กๆ ไปหลายก้าว และนี่ก็เป็นเหตุผลที่บริษัทเลือกนำกำไรกลับไปลงทุนเพื่อการเติบโต แทนที่จะจ่ายออกมาเป็นเงินปันผลครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่นักลงทุนชอบกันบ้าง เรื่องการประเมินมูลค่าหุ้นครับ ถ้าเราดูที่ค่า PE ratio นะครับ ซึ่งค่านี้จะบอกเราง่ายๆว่า เรายอมจ่ายเงินกี่เท่าของกำไรต่อปีเพื่อซื้อหุ้นตัวนี้ จะเห็นว่า PE ของ Alphabet อยู่ที่ประมาณ 29 เท่า ซึ่งถือว่าต่ำกว่าคู่แข่งอย่าง Microsoft ที่ 34 เท่า ส่วนหนึ่งก็อาจเป็นเพราะตลาดเขารับรู้ความเสี่ยงเรื่องคดีความเข้าไปในราคาหุ้นแล้วนั่นเองครับ ส่วนค่า ROE ที่บอกความสามารถในการทำกำไรจากเงินของผู้ถือหุ้น ก็อยู่ระดับ 31%ถือว่าสูงมากครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปมุมมองจากนักวิเคราะห์ใน Wall Street และดูภาพทางเทคนิคกันสักหน่อย ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง อันนี้เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ๆ ครับ ดูสิครับ จากนักวิเคราะห์กว่า 50 คน มีถึง 42 คนที่แนะนำซื้อหรือซื้ออย่างยิ่ง และมีแค่ 8 คนที่แนะนำถือ และที่สำคัญคือ ไม่มีใครแนะนำขายเลยแม้แต่คนเดียว นี่คือความเชื่อมั่นที่ท่วมท้นจากฝั่งนักวิเคราะห์จริง ๆ ครับ แล้วราคาเป้าหมายเฉลี่ยในอีก 12 เดือนข้างหน้า ก็อยู่ที่ประมาณ 320 ดอลลาร์ ซึ่งก็สะท้อนว่ายังมีupside หรือโอกาสที่ราคาจะปรับตัวขึ้นได้อีก แต่แน่นอนครับว่านี่เป็นแค่ค่าเฉลี่ยจากมุมมองของนักวิเคราะห์เท่านั้น ตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอตามสถานการณ์ครับ สำหรับสายเทคนิคที่ชอบดูกราฟนะครับ ตอนนี้หุ้นก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น โดยมีแนวต้านสำคัญหรือด่านที่ต้องฝ่าไปให้ได้ อยู่ที่ 306 ดอลลาร์ ส่วนแนวรับหรือโซนที่ไม่ควรหลุดลงมา ก็อยู่ที่ 288 ดอลลาร์ครับ ซึ่งถือเป็นฐานที่ค่อนข้างแข็งแรงในปัจจุบัน เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมด เรามาสรุปมุมมองทั้งสองฝั่งกันอีกทีครับ ฝั่งที่มองบวกหรือ Bull Case ก็จะมองว่าธุรกิจคลาวด์จะโตต่อไปเรื่อยๆ Gemini จะกลายเป็นมาตรฐานของยุค AI แล้วก็ Waymo หรือรถยนต์ไร้คนขับ จะเริ่มทำเงินได้จริง แต่ถ้าเป็นฝั่งที่มองลบหรือ Bear Case ก็จะกังวลเรื่องคดีความที่จะมากระทบกำไร เรื่องการลงทุนใน AI ที่อาจจะไม่คุ้มค่า และการถูกคู่แข่งแย่งส่วนแบ่งตลาดไป นี่คือปัจจัยหลักๆ ที่ต้องพิจารณาทั้งสองด้านครับ
และสุดท้ายนี้ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่ว่า เมื่อสงคราม AI ครั้งนี้จบลง Alphabet จะยังคงเป็นราชาที่ครองบัลลังก์ต่อไป หรือจะกลายเป็นเพียงตำนานที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ นี่คือโจทย์ที่ท้าทายที่สุดสำหรับอนาคตของบริษัทนี้ครับ